นี่ถ้าไม่ติดว่าเผชิญเนี่ยต้องมาเยี่ยมคุณลินตามหน้าที่ ป่านนี้ฉันก็คงพาไปทำบุญเหมือนทุกๆปีแล้วล่ะค่ะ ทานข้าวกันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวฉันตักให้นะ คุณลินเชิญค่ะ ผู้กองคะ ช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อยสิคะ
งั้นเดี๋ยวผมเรียกแท็กซี่ให้นะครับ
นี่ใจคอคุณจะให้ฉันกลับคนเดียวเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนนะครับ
เวลามีเคสแบบคุณเกวลินผู้กองก็จะมาเยี่ยมแบบนี้ละค่ะ ผู้หญิงหลายคนก็เข้าใจผิดว่าผู้กองเนี่ยมีใจให้ ต้องทำใจอยู่นานกว่าจะรู้ว่าผู้กองเนี่ยก็แค่ทำตามหน้าที่ ฉันรู้ว่าผู้กองยังมีใจให้ฉันอยู่ ตอนนั้นเป็นความผิดของฉันเองที่ฉันทิ้งผู้กองไป แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วล่ะ ว่าฉันรักผู้กอง และฉันจะไม่ยอมเสียเขา ไปให้ใครอีก ฉันไปละ ไว้ถ้าผู้กองว่างเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะชวนผู้กองมาเยี่ยมเธอใหม่นะ ฉันรู้ว่าผู้กอง ยังมีใจให้ฉันอยู่ แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วล่ะ ว่าฉันรักผู้กอง และฉันจะไม่ยอมเสียเขา ไปให้ใครอีก
นี่ถ้าไม่มีผล DNA พี่ไม่มีทางเชื่อเลยนะ ว่าน้องลินจะเป็นน้องคุณทัพจริงๆ
ทำไมล่ะคะ
ก็น้องลินน่ะไม่มีเลือดนักสู้เลย นี่คิดจะถอยจริงๆหรอ
แต่ เขาก็เป็นแฟนเก่ากันนะคะ
น้องลิน ฟังพี่นะ เขาเลิกกันไปแล้ว เขาก็เป็นแค่แฟนเก่ากันอะ พี่ถามจริงๆน้องลินชอบผู้กองหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องปกป้องสิ่งที่ตัวเองรัก และสู้บนกติกา
แล้ว ถ้าเขากลับไปดีกันล่ะคะ
ถ้าจะแพ้ต้องแพ้แบบมีศักดิ์ศรี อย่าแพ้เพราะหนีหัวใจตัวเอง
BUGABOO อินเตอร์